สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับเกม Eversoul นะครับใน part ที่สองกันแล้วนั่นเองนะเป็นคลิปที่สองกันแล้วนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปนะครับอันที่หนึ่งไปนั่นเองนะครับเป็นการเปิดกาชารวมไปถึงเห็น gameplay พื้นฐานนั่นเองนะครับ ก็ มาในวันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยถึงระบบต่างๆเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ก็ไม่ว่า อ่าที่สำคัญเลยตอนนี้นะครับก็จะมีระบบที่เรียกว่าโซดิตนะครับหรือก็คือดวงดาวนั่นเองนะครับ ซึ่งการอัพดวงดาวแน่นอนครับเหมือนอ่าหลายๆเกมที่เราจะรู้จักนะครับมันจะทำให้เพิ่ม status ให้กับ character หรือทีมของเราได้นั่นเองนะครับแต่ว่าเกมนี้นะครับจะมีการแยก status เกิดขึ้นอีกซอยมันคือเรียกว่าไงเป็นการแบ่ง status ขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งเราลองเข้าไปดูนะครับเอเลียสจะบอกว่าเป็น Mana Crystal Root Buffer อันนี้คือเอาไว้สำหรับฟาร์ม mana crystal นั่นเองนะหรือก็คือหินฟ้า นะครับ ทอรัสนะครับจะเป็นสำหรับคนที่แบบ soul strength อ่ะมันจะมีวงเล็บของแต่ละตัวนะว่ามันจะมี strength เป็นท่า strength เป็น Dex เป็น เป็น Int นะครับอันนี้คือสำหรับคนที่เป็นสาย strength จะได้ buff ตรงนี้นะครับคือสาย Dex กับสาย Agi จะไม่ได้นั่นเองเออสาย สาย Dex กับ Int จะไม่ได้ไปนั่นเองนะครับ ลองอ่าเจมินี่นะครับที่ผมอัพนะเพราะว่าเป็น Human Right นะครับคือผมเล่นสายอ่ามนุษย์เป็นหลักนะครับผมก็เลยอัพอ่าเซต buff ของมนุษย์ไปนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเผ่าอื่นอย่าง Beast อย่าง Angel อย่าง Demon นะครับ Demon นะครับแล้วก็อื่นๆนะครับแบบมันมีอะไรอีกบ้างมีเอลนะครับไอ้พวกเนี้ยจะไม่ได้ buff ตรงนี้นะครับนั่นหมายความว่าอะไรถ้าเราใช้เซตไหนนะครับเราต้องไปดู buff ตรงนั้นว่าเป็นของใครนะครับอย่างสมมุติว่าถ้าจะเล่นสาย Beast นะครับก็มารับมาอัพที่ลีโอนั่นเองนะครับจะเป็น Beast Soul buff นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็น Mana Dust นะครับเป็นอันม่วงอันนี้จะเป็นเอาไว้สำหรับสาย Fairy นั่นเองนะครับก็คือ กลุ่มดาวทั้งสิบสองอ่ะ จะเป็นลักษณะเฉพาะของตัวเองเลยว่าจะเป็น Dex นะครับเป็น Dex เป็น Int เป็น Strength เป็นเป็นสายฟาร์มคือแบบสายสาย auto farm นะครับแบบต่อวิต่อนาทีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเพิ่ม rate ขึ้นมา ต่อเผ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทั้งหมดสิบสองกลุ่มดาวนะครับใช้อันไหนให้อัพอันนั้นเป็นหลักนะครับอย่างผมที่ใช้เผ่ามนุษย์นะครับจะอัพเจมินี่เป็นหลัก รวมถ้าเกิดอ่าต่อไปนะสมมุติว่าเจมินี่นะครับผมเต็มแล้วนะครับเท่ากับว่า buff มนุษย์อะมันได้แค่นี้นะครับผมก็ต้องไปหาสายอื่นเช่นสมมุติว่ามนุษย์ของผมอะเป็น strength ซะเยอะนะครับก็ไปอัพ strength นะครับก็เท่ากับว่าเจมอ่าเผ่ามนุษย์นะครับที่เป็นสาย strength จะได้สอง buff เลยคือได้ของเจมินี่กับของสาย strength นั่นเองนะครับ ก็คือของได้เจมินี่กับทอรัสนะครับ โอเค อันนี้คือหนึ่งในอันแรกนะครับ ระบบอันนี้ขอไปไวเลยแล้วกันนะครับ Zodiac นะครับ หรือก็คือกลุ่มดาว ต่อไปคือ Artifact นะครับ ระบบ Artifact อันนี้นะครับ จะเป็นอ่าเอาไว้อัปเกรด skill ของ character เฉพาะนะครับ อันนี้ขอบอกเลยว่าเอาไว้ใช้เฉพาะนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการใส่คนที่ไม่ตรงไม่ตรงสายอะได้นะครับ คือมันจะได้ stat ทางด้านข้างไปนะครับ คือ Attack บวก Attack บวก เอช พี บวก Crit Rate บวก Crit Damage อะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าเราสามารถใส่ได้ตรงตัวอย่างผมได้อ่า Artifact ของเมฟี่มานะครับ มันก็จะได้ skill อ่า Artifact skill ไปคือ Advanced Analysis นะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้ว่าไอ้ skill ตัวเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรนะครับ ซึ่งไอ้ Artifact skill เนี้ยมันจะถูก add on เข้าไปนะจะเห็นมุมด้านซ้ายมือนะครับ มันถูก add เพิ่มไปนะครับ ซึ่งมันบอกว่ามันจะ add effect multi dimensional อ่า dimensional นะครับ คือเปิดมิติอะไรพวกนี้นะครับ มันจะทำอะไร มันจะลด def นะครับ ทั้งหมด หกเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบแปด วินะครับ อันนี้ถือว่าแรงนะ หกเปอร์เซ็นต์ สิบแปด วิถือว่าแรงมากๆนะครับ และถ้าเกิดเราสามารถอัพเลเวลนะครับ หรือว่าตีบวกให้กับ Artifact ได้ มันจะสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์กับ สิบแปด วิ นี่แทบว่าจะนิ่มเป็นขี้เลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ตัวเมฟี่อ่ะตีแรงมากๆนะครับ โอเค นี่คือระบบ Artifact นะครับ จะมีอ่ามี Enchant นะครับ มีบวกเวล รวมไปถึงอ่าเพิ่ม Max Level นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมต้องใช้ resource ข้างล่างนะครับ แต่ว่า resource ข้างล่างน่าจะต้องไปตามหาหรือว่าไปซื้อมานะครับ อันนี้ผมยังยังหาไม่เจอนะไอไอไอ resource ที่เอาไว้อัพ Essence นะครับ แต่ว่าอันนี้คือมันจะได้มานะครับ เรามีเศษ ยี่สิบหก แล้วนะ น่าจะได้ตามฟาร์มมานะครับ โอเค เดี๋ยว อันเนี้ยนี่คือหนึ่งในตัวที่ผมอยากได้นะครับ คือแคร์แคร์เป็นเป็นแท้งที่ดีมากเป็นเผ่ามนุษย์ด้วยนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ <laughs> ง่ายๆเลยนะครับ ผมยังไม่ได้ อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นของอ่าเรซี่ลินซี่นะครับ ซึ่งของลินซี่อ่ะคือจะบวก cri นะครับอ่ะบวก cri นะครับ add effect dash นะ insert cri นะครับ สูงสุดคือ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ แต่ว่าอันนี้คือ requirement ต้อง อ๋อ มาอันนี้คือต้องตัวเรานะครับ คือตัวตัวลินซี่อ่ะต้องบวกขึ้นไปหรือว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะลินซี่ทำไมอันนั้นน่ะ แต่ว่าทำไมของอันนี้ไม่เห็นอัพเลยนะครับ มันยังไม่ปลดนะครับ Unlock the Gate Epic Pass อ๋อ หมายถึงเอาตัวซ้ำมาอะไรประมาณนั้น น่าจะอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเหมือนกับเป็นการไอ Essence นะครับ ไอการทะลุนะครับ มันจะบวกเกรดไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับโอเค get นะครับ คือต้องอันนี้ถึงจะ level skill ถึงจะอัพ แล้ว Artifact หามาได้ยังไงนะ ก็ไปที่โหมด Summon นะครับ จะมีคำว่า Artifact Summon อยู่นะครับ ซึ่งครั้งแรกนะครับ มันจะให้เราตั้ง wish list ได้ สาม ครั้งนะครับ ซึ่งผมตั้ง wish list ไป สอง อันนะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมได้ครบหมดเลยนะครับ อันที่ wish list ไว้เพราะว่าเกมมันแจกนะครับ คือแนะนำว่าอยากได้ตัวไหนนะครับ ให้กดติ๊กอันนั้นไว้ อย่างตอนแรกผมมีเมฟี่กับลินซี่นะ ผมก็เลยเลือกอ่าสองอันนั้นไปแล้วผมอยากได้แคลร์นะ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเปิดแล้วได้แคลร์ผมก็เลยเอาเอาเอา artifact ของแคลร์มานะ สรุปไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็จะมันก็จะบอกอยู่นะครับว่าตัวไหนอ่ะมันเอาไว้สำหรับตัวไหนนั่นเองนะเราสามารถกดเลือกดูได้เลยอ่ะอันนี้จะเป็นของตัวที่ผมได้มานะไอโจรสลัดที่เป็นอ่าม่วงบวกนะครับ อย่างโดราก็จะเป็นอันนี้นะครับ เราสามารถดูได้ด้วยนะครับว่ามันอ่าดูดูไม่ได้เหรออ่ะนึกว่าดู skill ได้นะครับ มันไม่ปลดนะครับ ต้องต้องรอมันปลดนะครับโอเคครับอ่าของนอนะครับ จะเป็นอันนี้นะครับเวลดีมนะครับ ซึ่งจะบวกอ่าแต่ละอันจะบวกเปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนกันนะครับ ตามอยู่ที่ rate ความหายากของ arti อ่า artifact หรือเปล่านะครับ อันนี้ คือของเมฟี่อ่ะมันมันเริ่มต้นมาเป็นที่ epic เลยนะครับ แต่ของคนอ๋ออันนี้ อันนี้สวยหมายถึง character สวยนะ อันนี้จะได้อ่าน้องจะมาจากรางวัลเติมแพ็คแรกนะครับ โอเคนะครับ อ่าไหนๆก็เข้ามาในนี้แล้วนะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วผมไม่ได้แนะนำตู้ summon ไปนะครับ ก็จะมี type summon นะครับ ซึ่ง type summon เนี้ยจะเป็นการล็อกเผ่านั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเปลี่ยนทุกวันนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้เผ่า beast มาเล่นในทีมนะครับ คือแบบเราเราอยากจัดเซต beast เซตเซตเซตเผ่าสัตว์ป่าเซตน้องหูแมวนั่นเองนะเราเรียกมันงี้แล้วกันนะครับ เราสามารถกด summon ในตู้นี้ได้นะครับ แต่ว่าก็ก็ต้องไปเสี่ยงดวงว่าจะได้ epic ไหมนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่มีการันตีนะครับ ว่าจะออก epic ที่เท่าไหร่นั่นหมายว่ามันออกการันตีอย่างเดียวเลย คือเป็นเผ่าที่เราต้องการนั่นเองนะครับ กับอ่าใช้ summon นั่นเอง โอเค สิ่งต่อไปนะครับที่เป็นปัจจัยอ่าเป็นคอนเทนต์หลักๆของเกมนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ โหมดอีกอันหนึ่งคือเมืองนั่นเองนะครับ เราสามารถสร้างเมืองได้นะครับ จะเรียกว่าสร้างไหมก็ไม่เชิงนะครับ แต่ว่าต้องทำนะครับ เพราะว่ามันเอาไว้เราปลดล็อก quest นะครับ เอาไว้ฟาร์มของนั่นเองนะครับ ซึ่งในเกมนี้มันเรียกว่า part time job นะครับหรืองานนอกนะครับ งานเสริมนะครับ
최고의 성과죠.
ซึ่งจำนวนนะครับจะได้ตามอ่าร้าน ร้านของเรานะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดิน อันนี้จตุรัสอันนี้บ้านใครวะเนี่ย ไม่ใช่บ้านเรานี่หว่า กลับบ้านตัวเองสิก็ผิดนะครับ เอ่อ อ๋อต้องกดที่ go ใช่ใช่ใช่ไป private land นะครับ ก็ว่าอยู่นะครับ เมืองเรามันไม่สวยขนาดนี้เพราะเมืองเริ่มต้นนะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับเป็นพวก part time job นะ จะปลดล็อกมาเป็น อ่าเป็นเป็นสิ่งเป็น building นั่นเองนะครับ แล้วก็มันจะมี quest นะครับ แบบนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามัน cooldown เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันจะได้ของนะครับ คือยิ่งเราเข้ามาบ่อยมากเท่าไหร่นะครับ เราจะยิ่งได้ทรัพยากรมากเท่านั้นนะครับ ถึงมันจะไม่เยอะก็เถอะนะครับ อันนี้ได้เหรียญเมืองนะครับสิบ นี่นะครับ มันมีบอกใน minimap นะครับ สีแดงคือจุดที่เราต้องไปนะครับ เฮ้ยเหรียญเหรียญไอไอ mana crystal นั่นดีเลยนะ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวทำไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวผมก็มาทำใหม่นะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้นะ มันจะปลดล็อก part time ให้กับเรานะครับ ยิ่งเป็น building ที่เกรดดีเท่าไหร่ จะยิ่งมีโอกาสได้ quest ดีมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ แล้วอ่าทุกหนึ่ง quest นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วมันจะ cooldown หนึ่งชั่วโมงนะครับ คือสมมุติว่าผมทำไอ Epic ไอ Taking Return Book มานะครับ ครบ เออคือทำเสร็จนะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่ง มันจะ cooldown หนึ่งชั่วโมงนะครับ คือมันเป็นของสถานที่นั้นๆนะครับ พอครบชั่วโมงเสร็จปุ๊บ มันก็จะสุ่ม quest ขึ้นมาให้เราใหม่นะครับ ซึ่งมันจะได้ epic หรือเปล่าอันนั้นก็อีกเรื่องนะครับ auto deploy ไปนะครับ
최고의 효율로 해내죠.
โอเค ได้ไปแล้วนะครับ กับการ auto deploy คือการได้ตัวเยอะมันก็ดีแล้วนะครับ ซึ่ง ระบบอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในเมืองนี้นะ คือการพูดคุยและการให้ของขวัญนะครับ นี่นะครับ จะมี keyword อยู่ด้านข้างนะครับ keyword นี้เอาไว้ชวนคุยเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคุยกับเมฟี่ให้ดูนะครับ วันนี้ผมยังไม่ได้คุยกับเมฟี่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมกด call นะครับ แล้วก็ทำอะไรนะ มีคำมีให้เลือกนะ ให้ของขวัญกลับไปเที่ยวนะ คือไปเดทนะ going นะครับ เราจะไปไหนดี เราจะไป Ark ไปโลอ่า Lake Forest นะครับ ไป beach หรือว่า walk walkway นะครับ ทางเดินนะครับ อ่ารอบกำแพงนั่นเอง ก็ไป the beach นะครับ ไป beach ไปดูสิ โอเคนะครับ เนี่ยถึงมันจะอ่า มันจะเป็นฉากแบบที่เราเราไปนั่นเองนะครับ ซึ่งพอเรากดคุยไปนะครับ มันจะมีข้างๆขึ้นมานะครับ เป็น keyword นะครับ ซึ่งจะบอกเลยว่าจะเพิ่มค่าอ่าความสัมพันธ์นะ bond ด้านข้างเท่าไหร่นะครับ คือ earn point earn earn bond นะครับ เป็น point นั่นเองนะครับ คือยิ่งเรารู้จักเมฟี่มากเท่าไหร่จะมี word พวกนี้มากขึ้นเท่านั้นให้เรา มากดใช้นั่นเองนะครับ คือยิ่งถ้าเกิดเราเรียนรู้เมอร์ฟี่อ่าเมฟี่ไปนะครับ เรายิ่งจะอ่ามีโอกาสได้คำพูดระดับ epic นั่นเองนะครับ จะทำให้เพิ่มความสัมพันธ์ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค กดไปเลยนะครับ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วยละมั้งครับ เนี่ยอย่างเป็น คืออย่างผมมา beach นะครับ แล้วผมรู้จักเมฟี่ส่วนหนึ่งแล้วได้ keyword เกี่ยวกับ beach มานะครับ เท่ากับว่าผมกดได้เลยนะ แล้วมันจะเพิ่มไวมากนะครับ เนี่ยเห็นไหม โอเคนะครับอ่ามี friend from the past ด้วยนะครับ มีเพื่อนในอดีตนะครับ เนี่ยผมครบยังน่าจะอัพเลยป่ะ โอเค อันนี้คืออัพผมสามารถเลื่อน rank เป็นเวลสามได้แล้วนะครับ ค่าความสัมพันธ์นะครับ
음.
โอเค
오늘 불러주셔서 감사.
คือเป็นพอเป็นภาษาเกาหลี เป็นภาษาภาคเกาหลีแล้วผมรู้สึกว่าไม่ชินเลยนะ นี่ครับเราได้ keyword เพิ่มนะครับ นี่นะครับ เมื่อคีอ่าเมื่อบรอนถึงนะครับ เราสามารถไปทำเนื้อเรื่องได้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็น quest ความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ เมฟี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอใช้สูตรในการ skip บทพูดแล้วกันนะครับ เดี๋ยว นี่คือถ่ายอะไร ถ่ายน้องแมวเหรอ นี่อาเคสเหรอ เกมนี้นะครับ ถ้าเกิดคิดว่ามันพิมพ์นานนะ ให้เปลี่ยนไปของคนอื่นนะครับ นี่นะครับ คือมันมันมี delay นะครับ เราเราก็แค่เลื่อนไปเลยนะครับ ออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวนะเมฟี่ไปไหนแล้ววะ โอเคนะครับ ก็วิธีการทำอ่า quest ความสัมพันธ์นะ ก็ไปที่
한참
Achieve นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Love Story เลยนะครับ แล้วก็เลือกตัวละครที่เราต้องการจะทำ quest ฆ่าบอลนะครับ ซึ่งอันนี้สองคนนี้ผมยังไม่ทำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอ คือมันมีให้ทำก็จริง แต่ว่าเดี๋ยวผมรอให้เต็มก่อนจะได้อัพไปนะครับ ไปอ่านเนื้อเรื่องนะครับ โอเคนะครับ กลับมาที่นอกนะครับ อ่า น้องเมฟี่นะครับ น้องนั่งได้อย่างไรนะครับ มันไม่แทงเข้าไปหรอนะครับน้อง โอเคนะครับ ก็ วันนี้นะครับ จะมีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค มัน มันคอนเทนต์มันเยอะมากนะครับ ด้วยความที่ระบบอะไรต่างๆอ่ะ มันปลดนะครับ คือผมเนี่ย ตอนนี้เล่นมาถึงประมาณบทที่เท่าไหร่นะ สี่ใช่ไหมอ่าบทสี่สิบหกนะครับ คือเคลียร์ คือปลด อ่า หลายๆอย่างของเกมนี้ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เยอะมากๆนะครับ สิ่งที่ต้องทำแต่ละวันนะครับ ไม่ว่าจะการลง อ่า ทำ quest เมือง การ อ่า ลงดัน การตี arena การเดินเนื้อเรื่องนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งการสุ่ม หรือว่าการคุยเพื่อรับของจาก Ever Talk อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เยอะจริงๆนะครับ คงต้องตัด part อีกครั้งนะครับ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนั่นเอง แล้วเจอกันใหม่อีกครั้งนะครับ บ๊ายบาย